ให้หลานกินข้าวก่อนให้หลานกินข้าวก่อนลูก ไอ้โชคนั่งลงโชคนั่งลงลูกโชคนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงหลานกินข้าวก่อนนะ ให้หลานกินข้าวก่อนนั่งลงลูกนั่งลงเร็ว โชคนั่งลงนั่งลงก่อนลูกนั่งลงนะลูกนะ คนเก่งนะ อ่ะโชคนั่งนั่งลูกนั่งนั่งนั่งอ๋อไม่นั่งจะไปข้างนอกแล้วเหรอเอาไปสำรวจไปสำรวจไป เออนั่งอ๋อจะไปนั่งตรงโน้นอ๋อนั่งตรงนั้น จะนั่งตรงนั้นนั่งรอตรงนั้นเหรอลูกให้หลานกินข้าวก่อนใช่ไหม หลานกินข้าวก่อนนะ มามัมมามัม หลานมาหม่ำก่อนมาหม่ำข้าวหม่ำนมก่อนนะ นั่งรอตรงนั้นเหรอลูกเก่งมากๆเลย ยายโชคเก่งมากๆเลยลูก โอ้ยนั่งทำตาสิลูก นั่งทำตาสิลูก ง่วงนอนยังเราอ่ะฮะ ง่วงนอนยัง ฮะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมาลูก ให้หลานกินข้าวก่อน หลานกินข้าวก่อน แป๊บเดียวหลานกินข้าวก่อนเนี่ยกำลังกินสลับไปสลับมาอยู่เนี่ย ไปนั่งรอไปลูกไปนั่งรอนะ เดี๋ยวให้เลี้ยงนะลูกไปนั่งรอนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ให้เลี้ยงดูสิเนี่ยหลานกินข้าวสลับข้าวสลับนมอยู่เนี่ย เออไปนั่งรอนะลูกนะ เออรอข้างนอกก็ได้ไปไปแล้ว งอนแล้วไปแล้ว เดินตุดบิดไปแล้ว เดินตุดบิดไปโน่นแล้วหลานกินข้าวก่อน ไม่ต้องมาแล้วลูกไม่ต้องมาแล้วนะเดี๋ยวแม่เลี้ยงเองนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เลี้ยงเองนะ เดี๋ยวแม่เลี้ยงหลานเอง ไม่ต้องมาแล้วนะลูกนะ เออยายโชคไม่ต้องมาแล้วลูก อุ้ยไปนอนซะลูกป่ะ แม่เลี้ยงหลานเองนะหรือว่าจะนั่งรอนั่งลงตรงนี้ก็ได้นั่งลงตรงนี้ลูกนั่งลงไหม ไม่นั่งไปละไปละเดินไปโน่นละเดินตุดบิดไปโน่นละ ไปโน่นละมาที่เข้ามาก็ตังก็ขู่อะลูก ขู่พี่โชคทำไมลูก มาลิมา ยายโชคมาตามหาหนูเนี่ยฮะ ยายโชคมาตามหาหนู คิดว่าหนูไปไหนอะลูก เขาตังเอาอะไรลูก ตัง อุ้ยเขาตังเนี่ยอ้อนแม่ ดูน้องสิลูกดูน้องสิมาเล่นกับน้องมาลูกมาดูสิเนี่ย พี่คิมเล่นกับน้องไป จะเดินวนทำไมเนี่ยไม่เข้าใจตัง อุ้มแม่ก็อุ้มแล้วนะอุ้มตังแล้วนะหอมตังแล้วนะ <laughs> ก็ตัง <laughs> นั่งตรงนี้ลูกนั่งตรงนี้นะคนเก่งของแม่ ตังเก่งมากเลยลูกแต่งมากๆเลยครับเล่นกับน้องลูกไป เล่นกับน้องนะ โอ้ย มุดแต่มือแม่ <laughs> มุดแต่มือแม่ โอ้ยจะถ่ายได้ไหมกล้องนี่โอ้ย อีตังแกล้ง อีตังแกล้งแม่ แอบดูพี่โชคกัน <laughs> พี่โชคนั่งแอบดู โชคเอ้ยโชคจะมาหาหลานไหมล่ะลูกงั้นก็มา มาเร็วมา มา มาแม่ให้มาเร็ว มาจะมาเลี้ยงก็มา เร็ว มาลูก อยากเลี้ยงไหมล่ะ อยากเลี้ยงก็มาลูกมา มานะไม่ให้เลี้ยงนะลูกนะ มาเร็วโอ้ยน่าสงสาร น่าสงสารจังเลยลูก มาลูกมา ไม่ชอบคนเก่งของแม่ลูกมาลูกมาอยากเลี้ยงหลานเหรอลูก โอ้หนูรักหลานรักหลานน้อย นั่งมองนั่งมองหลานก็เรียก นั่งมอง <laughs> เอ้ยน่าสงสารจังเลยลูก น่าสงสารจังเลย เดี๋ยวก็มาเองเดี๋ยวเขาก็มาเอง เดี๋ยวเขาอยากมาเขาจะมาเองนะคะ <laughs> นั่งนั้นแหละ